มาแล้วครับอย่าตีกันอย่าตีกันหยุดตีกัน อ้าวมันหนีตาม มึงจะไปไหนมึงมานี่มึงมาตีกูก่อน เจอแล้วข้างหน้า มึงโดนแน่โดนตีมแน่นี่ไอ้ เอามันหนีไปอีกแล้ว ตามครับจังหวะนี้ กูไม่ปล่อยให้รอด มาแล้วมึงจะแต่พวกกูวันนี้เป็นวันตายของเจ้า เกมนี้ผมต้องดัง
I'm on fire!
เกมนี้ผมต้องเกิดยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ รายการบ๊อบบี้นีโมตะลุยโลก ก็วันนี้ก็มา กับ อะไรนะครับเนี่ยกับท่านประธานนะครับ ไม่ต้องเว้าหลาย ไปดูในเกม ว่าจะโหดขนาดไหน ใช่แล้วระดับนี้มันก็ต้องโหดอยู่แล้ว motherfucker แน่นอน เหมือนมีตัวตามลงมาอยู่ไหนจ๊ะ เห็นแล้ว หัวแตกแน่นอนนี่ไงเต็มกระบาลซ้ำเอา โอ้โห เพื่อนครับชุบหน่อยครับ motherfucker โอเคนั่งลงครับนั่งลงระวังหัวแตกนั่งลงนั่งลง ไม่นั่งอีก มันได้อย่างงี้ดิเอาไอ้นั้น นี่ไง มีหลอมกินแล้ว นี่ไง โดนกระสุนไปเต็มหัวเต็มกระบาล ขอพันยงพันยา เพื่อนใจเย็นๆนะเพื่อน อยู่ด้านล่างเพื่อนนี่ไงนี่ไงเจ็บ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  เอาเพื่อนล่วงแป๊บนึงครับ
ขอบคุณนะ
โอ้โหมึงก็รีบไปเกินเบอร์สี่ เหมือนมึงตึงอะเนาะ
รู้แล้ว
โอเค มันอยู่ตรงไหนอ๋อตรงนี้เหรอพันยาอยู่ โดนแน่ เฮ้ยไม่โดนนี่ไงล่วงตัวเดียว อยู่ไหน อ้าวเรียบร้อยตาย ซ้ำเพื่อนเลย มึงมาทำไมคนเดียวเหมือนมึงตึงเหรอน้อง เดี๋ยวบอสตาย ขอลูกซองก่อนนะครับนี่ไง
ขอบคุณนะ
ต้นเกมมาก็ยังเดือดเลยครับก็จัดไป3 elim นะครับส่วนวันนี้ก็พันยงพันยาก่อน มาดูกันว่าเราจะได้สัก elim นะครับเกมนี้ motherfucker เอ้ย แต่ว่า พักนี้มึงเล่นไม่ได้ครับทุกคน รู้สึกว่า นิ้วอะไรก็ช้าลงนะครับเพราะว่า สังขารเริ่มแก่แล้วครับ motherfucker ตัดมาอีกภาพนี้ก็มีคนนัวเนียกันเราก็จะมาแจมนะครับเพราะว่าเบอร์สี่แม่งมาก่อนแต่ว่าโดนก่อนแต่ว่าเบอร์สี่กำลังจะตายแต่ตอนนี้เขาขอไปเม็ดนึง อยู่ไหนเฮ้ย เอาไอ้นี่ไปไหนนี่ไง นี่ไงโอ้โหยิงไม่โดน motherfucker เลยนี่ไงยิงไม่โดนหรอเป็นยังไงล่ะ ล่วงไม่ได้เหลืออีกตัวนึงอยู่ไหน เหมือนเห็นมันยิงอยู่เมื่อกี้เนี่ย บนเหลืองๆนั่นหรือเปล่าวะ มันน่าจะตายแล้วอ่ะ มันไม่ยิงเลย เออนี่ไงเท้าขึ้นกับเพื่อนเนี่ย เอามันโถมมัน โถมมัน อย่าให้มันรอด อยู่ไหนวะ ไม่เป็นไรหรอกปล่อยให้เพื่อนยิงดีกว่าวะไม่หาคนยากชิบหาย ตาเขาแนมอะไรเขาไม่ค่อยเห็นครับทุกคนวู้ motherfucker เลยอย่างเงี้ย ขออนุญาต ซื้อเกราะซื้อหมวก ซื้อปืน นี่ ได้ละ ได้ปืนมาละ ปืนที่โหดที่สุดในโลกครับทุกคน ก็มันก็ไม่ได้โหดเท่าไหร่หรอกครับ แต่ว่าผมชอบเล่นปืนนี้ครับ
พื้นที่ปลอดภัย
ก็มันอะไรดีวะ มันแรงดี ถ้าเอาไคลอสมาโคตรแรงนะ โดดลงมาบ้านหลังนี้ก็เหมือนจะมีตัวนะครับ เพราะว่าได้ยินเสียงเท้าตรงๆแตะๆอยู่ข้างล่าง แต่ผมยังไม่กล้าลงไปนะครับ เพราะว่าผมกลัวตาย เพราะว่าเพื่อนก็อยู่ไกลนะครับ ถ้าเราตายขึ้นมาเพื่อนอาจจะว่าเราว่าทำไมเล่นกากจังอ๋อ
ฉันกำลังถูกล่า
ก็จะประมาณนั้นแหละ เอ้ยนี่ไง เจอละ เข้าตู้ มึงจะไปไหน นี่ไง เจ็บหนัก โอ้โห โดนนะอย่างนี้ ลงไปเอาแล้ว มาแล้วครับ ทำอะไรอะ โดนยิง เอาทำไมไม่ยิงอ่ะ โอ้ อะไรนี่ อะไรนี่ เอาตายเองเอา ทำไม่ได้ เอาจะตาย เอากูว่าแล้ว motherfucker เลยอย่างเงี้ย เอ้า โอ้ดีนะที่เพื่อนยิงตายนะครับ มันมีตัวโดดลงมา ไอ้นี่ โอ้โห มึงลงมาจากไหนเนี่ย มึงลงมา อ้าว มันทำอะไรนี่ อุ้ย มันปายวอ โอ้ย ไม่ค่อยโดนนี่ครับทุกคน กูเจอรู้แล้ววิธี นี่ไง มึงออกมา มึงออกมานี่อะไรนักหนา ตอนแรกยิงไม่โดนใช่ไหม ยังไงล่ะ ปกติ รู้เรื่อง รู้เรื่องกระเบื้องแตก แต่ถ้ากระเบื้องไม่แตก หัวเรานี่แหละจะแตก ทุกคน เอาเป็นว่าซื้อเรดโซน เซ็กก่อนนะครับ ตรงไหน นี่ไง น่าจะมีตัวหรือเปล่า ไม่มีอ่ะ ถ้ามีมันจะอันนั้นไง มันจะขึ้น damage ไง ผมก็ไม่เคยเอามาหรอก แต่ว่าหัวหน้าบอกว่าเฮ้ยเอา red zone มาด้วยนะ โอเคได้ เข้ามาดูก่อน มีไหม ไม่มี ถ้ามีอ่ะ มันโดนนั่นแล้ว โดน red zone แล้ว นี่อ๋อ ไม่มีจริงๆ ก็ไปเรื่อยๆครับทุกคน หาคนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอ เจอตอนไหนก็บวกตอนนั้น แต่ถ้าบวกแล้วแพ้ก็ไม่ต้องบวกครับ ก็ถอยออกมา แต่ถ้าถอยไม่ได้ก็จำเป็นต้องจัดการ แล้วจังหวะนี้ก็รู้สึกว่า หัวหน้าผมจะเจอตัวนะครับกำลังโยนเนียกันข้างหน้า เดี๋ยวผมมาแล้วครับหัวหน้าใจเย็นๆเอาไอ้ตัวนี้ก่อนเลยไอ้ตัวนี้แม่งเสือกรู้เลยว่ามันเสือกนี่ ยืนทำอะไรนี่ไงโอ้โหโดนเม็ดเดียวร่วงแสดงว่าเจ็บหนัก มา เอาแล้วนะครับ มาแล้วครับอย่าตีกันอย่าตีกันหยุดตีกัน อ้าวมันหนีตาม มึงจะไปไหนมึงมานี่มึงมาตีกูก่อน เจอแล้วข้างหน้า มึงโดนแน่โดนตีมแน่นี่ไอ้เอามันหนีไปอีกแล้ว ตามครับจังหวะนี้ กูไม่ปล่อยให้รอด มาแล้วมึงจะตายพวกกูวันนี้เป็นวันตายของเจ้า สรุปแล้วมันเป็นวันตายของใครครับ มาดูดิดู replay ก่อน จังหวะนี้ เรียบร้อยครับ ตามไม่ดูตาม้าตาเรือ ก็เลยได้เกิดใหม่ motherfucker หลังจากไปเอาของเดิมเสร็จก็โดดมานี่เลยนะครับ มาตรงนี้มีตัวเพราะว่ามันกดล่าเพื่อนเราแต่มันไม่ขึ้นนะตรงอันเนี้ยตรงชื่อเพื่อนเนี่ยมันไม่มี แต่ว่าโอ้ยมึงอยู่ไหนวะ มึงโผล่หัวมาดิ ทำไมผมไม่เจอตัววะมันอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อนี่เหรอไอวอลนี่เหรอนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไงเอ้า จับปืนผิดโอ้ motherfucker อุ้ยตอนแรก นึกว่าจับมันเป็นลูกซองอะนะเมื่อกี้เนี่ย ที่ไหนได้มันจับปืนนะเนี่ย ปืนอะไรวะ ซิเตอร์อะไรก็ไม่รู้ ประมาณนี้แหละ งั้นก็ไปกันต่อครับทุกคนตอนนี้ก็ได้มา7 elim แล้ว เหลือคน21มาดูกันจะได้เพิ่มไหม หรือว่าจะได้แค่นี้ ได้แค่ไหนก็ไม่รู้ครับก็เอาแค่นั้นแหละ เพราะว่า เล่นไม่เก่งครับทุกคน เล่นเอาหนุกเอามันเอาฮานะครับ มาเดอะฟัก บ้านข้างหน้ามีตัววะ แบบนี้ก็เฮ้ยหลังคา <coughs> เห็นแวบแวบ แวบแวบแวมแวมอยู่ไหนจ๊ะ เอาระเบิดไปกินแน่นอนอย่างเงี้ย มันโดนระเบิดกูแน่ไหนวะนี่ มา เอาระเบิดไปกิน บ่ม อุ้ยรู้ทันด้วยแม่งกางโคโน่ไว้เลย งั้นก็ เอาปล่องนี้แล้วกัน ปิ้ว ตุ้ม อุ้ยไม่โดน เอาลูกนี้ไป ระเบิดไฟฟ้า แต่ว่าเพื่อนล่วงแล้วเอ้ย มาจากไหนนี่โอ้โหจะตายเอ้ยโดนเสือก ใจเย็นๆครับน้องใจเย็นๆครับ ข้ายังไม่อยากทำร้ายเจ้าเจ้าอย่าทำร้ายข้าเลย ข้าขอโทษที่ข้าทำร้ายพวกเจ้าเมื่อกี้นี้ แต่ตอนนี้ข้าไม่ขอโทษแล้วมาวัดกันโอ้โหจะวัดอะไรเนี่ยแม่งจะตายอย่างเดียว ออกไม่ได้เลยอะไรเนี่ยออกปุ๊บแม่งโดนปั๊บ มึงก็คมเกินเนาะ ไหนวะ เอาเรียบร้อยเพื่อนเราสังหารไปเรียบร้อยแล้วครับ ล่วง โอเค thank you เจอ บนเสาไฟ ตายแล้วครับน้อง โอเค พี่มาแล้วจ้ะ อยู่ไหนจ๊ะ นั่งยิงอะไรครับนั่งทำอะไรครับหัวตั้งมันฟังเฮ้ย ไอ้นั่นไม่เข้าหัวไง แต่ว่าตอนนี้วงก็แรงแรง ขออนุญาตพันยากล่องหนึ่งแล้วก็เข้าวงก่อนนะครับเพราะว่ามันไม่ไหวแล้ววงแรงเกิน มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ไอ้วงก็หมด โอเค ได้ที่กำบังแล้ว อยากเอาไอ้ตัวนั่นนะไอ้ตัวอะไรวะไอ้ตัวต้นไม้อ่ะ ขอแอบไอ้วอลเพื่อนดีกว่า มาเจาะแม่งเลย เจาะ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 เข้าไปเจาะเข้าไปเจาะเข้าไปเจาะเข้าไป อุ้ย มันหลบตรงต้นไม้ นี่ เอาของในนี้ก่อนเฮ้ย มาจากไหนเนี่ยใจเย็นเพื่อน เอ้ากูปายวอลอะไรเนี่ยโอ้มันกูลน นี่โอ้จะตายเพื่อนกดตายเพื่อนกดตาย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  โอ้ตายกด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 ตาย เออสวย โอ้โหกว่าจะกดเนาะ motherfucker โอ้โหโดนอีกแล้ว แม่งเยอะจังวะ กี่ตี้วะเนี่ย เจอเยอะแบบนี้แม่งเล่นยากใช่ไหมครับทุกคนแม่งลนจัดนะ โอ้ไม่รู้ว่าจะยิงตัวไหน ออกไปที่ไหนก็เจอ <gasps> เท้ากันกับเพื่อน ขอร้องแล้วเพื่อนใจเย็นมาแล้ว นี่ไง นี่ไง อุ้ยจะตายนี่ไง นี่ไงดาวเฮ้ยไอ้นี่นี่ไง อ้าวดาวโมกโอ้อะไรนี่สวยหมดตี้หมดตี้ไหม สวยครับสวยครับ โอ้
skill cooldown
เอามัน เอามัน นี่ เกิดลงมาทำอะไร อุ๊ยมาดินี่ไงล่วง เอาดิ ไปวะสวยหลังโอ้โหเรียบร้อย เอามัน เอามัน ที่หนึ่งเอาบูย่า บูย่าต้องมา มันยิงกันเองมันตีกันเอง เอามาเลยเข้ามาเลย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับทุกคน ก็ฝากกดลงกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ ไม่ได้ Booyah ครับทุกคน ก็ได้ประมาณนี้แหละ ฝีมือก็งั้นแหละครับทุกคน ก็เล่นตามวัยแก่วัยชรานี่แหละ เออ